บนกระเป๋าผ้าเลยนี่เลย
ครับผม กระเป๋าผ้าด้วยสีอะไร
สี textile
ครับผม
จะเป็น textile ตัวนี้นะคะนี่
ครับ
ของ Marabu เลย
เทคไทยก็คือสีเพ้น
ค่ะ
เพ้นผ้าตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำ
ผ้าโดยเฉพาะ ครับผม
สำหรับผ้าสีขาว
ก็คือผสมน้ำเขียนธรรมดา
ผสมน้ำเจือน้ำได้
แล้วข้อดีมันยังไง
นิ่มเข้ากับเนื้อผ้าเลยก็คือ
สีนิ่ม
สีนิ่ม
บนผ้า
บนผ้า
อ๋อคิดว่าพี่เดียวจับแล้วนิ่มนิ่มนิ่ม
อื ม
หมายถึงสีสีก็นิ่มค่ะลงแล้วนิ่ม
อ๋อ เอาแล้วอย่างอื่นไม่นิ่มเหรอครับ
อย่างอื่นคืออะไรคะ
อะคริลิกอ่ะ
อะคริลิกถ้าลงบนผ้ามันจะแข็ง
ครับอ๋อ
อ๋อแต่เพ้นได้
เพ้นได้แต่แข็ง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าลงหนาก็คือมันจะแบบแตก
ครับ
กระด้าง
อื
ครับผม
ม
อันนี้
ก็ใช้ ผ้าที่หาง่ายๆกระเป๋าที่หาง่ายๆเนี่ยแหละ
กระเป๋าเขาเรียกกระเป๋าผ้าใบอะกระเป๋าแคนวาส
จริงๆไม่ได้ออกไปหาซื้ออะไรเลยมีอยู่แล้วเนี่ยแหละ
ใช่มีอยู่แล้วใช่ก็เลยแบบหยิบเอามาวาด
ใช่ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรเพิ่มอีกไหมครับ
วันนี้ออจะใช้ตัวนี้นะคะเซต Textile Color ก็คือในเซตจะ
ครับ
อืม
ประกอบด้วย4สีก็คือมีแม่สีให้แล้วแล้วก็เพิ่มสีเขียวมา
ครับผม อ่า
ในเซตก็จะประกอบไปด้วยพู่กันแล้วก็มี
ครับ
template ให้2 ชิ้น
สีที่ผสมได้
สีผสมกันได้ก็คือ
ก็เหมือนหลักการผสมสีเลย่
ใช
นะครับ
แล้วก็เหมือนถ้าแนะนำขวดปีก็จะเป็นสีขาวสีดำเพิ่มเติมก็ได้
เพราะว่าสไตล์ลูก
ใช่รูปมันต้องมีการผสมภาพนี้ถ้าถามว่าอะไรยากก็คือยากการผสมสี
มันสีขาวเยอะ อืม ครับ
มันจะเป็นสีตุนๆหน่อยอย่างน้อยต้องมีสีขาว
อืม
ครับผม
แนะนำเลย
จริงๆก็คือแล้วแต่ตามใจคนวาดนะ
ใช่อาจจะไม่ได้เหมือน 100%ก็ได้
จะออกแนว แนวสีเข้มหน่อย
แล้วก็เดี๋ยวหนูจะมีตัว glitter ก็คือแบบกากเพชรนะคะ
ครับ
เอาไว้ตัดเส้นอ่า
ไว้แบบทำประกายตาแมวตัดเส้นเขียนตัวหนังสือแล้วก็
ครับ ครับ
ค่ะ
จะมีตัว 3D เดี๋ยวจะวาดตรงกระดิ่งน้องแมว อยากให้มันนูน
3D
3D คือ จะเป็นตัวนูน
ก็เหมือนกับว่าเป็นสีที่บอกว่ามันจะลอยตัว
ใช่จะนูนขึ้นมาเลย
นะครับลอยตัวนูนขึ้นมานะครับ
ก็คือหลักๆก็จะมีประมาณนี้
แต่ทั้งหมดก็คือสูตรน้ำ
สูตรน้ำหมดเลย
มันก็เลยต้องใช้น้ำ
ค่ะ
ต้องใช้น้ำในการ
ในการล้าง
อืมอืมอืม
ใช่ช่วย
พู่กันอะไรเงี้ยนะต่างๆนานา
พู่กันก็ใช้พู่กันพีระมิด
ค่ะ
ครับผม
ตรงนี้เลย
ก็ อันนี้ก็คือร่างธรรมดาก่อน
ร่างธรรมดา
ค่ะ
นะครับ
ตัวร่างหนูก็ใช้เป็นสีไม้ระบายน้ำของ Marabu
เพื่อ
ก็คือมันจะไม่เลอะที่เวลาล่างมันก็จะหายไปเลยว่าเสร็จใช่มันระบายน้ำ
อ๋อเวลาว่างมันก็ซอฟ ไป
มันจะได้
ใช่
กับสี
กลมกลืนกับสี
กลมกลืนไปเลย
ครับผม
อืม
ก็คือโดยรวมลงโดยรวมไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีเก็บรายละเอียดตาแล้วก็ขนอะไรอย่างนี้
ครับ ลงสีรวมๆไว้ก่อน
ใช่ลงสีเหมือนสีขั้นแรกไว้ก่อน
นะครับก็เรียกว่าตั้งแต่หาง
หางหัวตัวอะไรอย่างเงี้ย
หัว คือเรายังไม่สะกิด
ยังก่อนใช่ใช
ขนอะไรต่างๆนะครับเขาเรียกลงตำแหน่งว่า
่
ตรงนี้เป็นสีขาวครีมนะ
ใช่
ตรงนี้ออกอมเขียวหน่อย
ใช
นะค่รับ เขียนยากไหมบนผ้าดิบเนี่ย
ผ้าดิบมันจะยากกว่าผ้าคอตตอนเพราะว่ามันจะมีแบบเป็นร่องๆของผ้า
เพ ราะตัวนี้เขาไม่ได้ลงแกสโซ่เหมือนแคนวาส
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ ก็คือต้องลงเนื้อสีให้มากขึ้นหน่อย
อืม ค่ะ
ใช่แต่สีก็สดนะ
นะ ครับผม
ยังไงก็สดค่ะ
แต่ยังไงไม่ทะลุใช่ไหม
ไม่ทะลุค่ะ
ใช่ไหม ข้างในก็ไม่ทะลุ
แต่ถ้าเราลงหนาก็อาจจะมีแต่นี้ไม่ทะลุอ่ะให้ดู
นะครับ
ไม่มีทะลุค่ะไม่ได้ลองด้วย
ครับผม
แต่ถ้าอยากให้เขียนง่ายก็หาอะไรลองแข็งๆหน่อย
อันนั้นคือเงานะคะไม่
ครับผม
เงาไม่ทะลุค่ะไม่ทะลุ
ได้ทะลุนะ อ่า
โอเค
ค่ะ
เก็บรายละเอียดเรื่อยๆ
ตาก็เสร็จแล้ว
พับได้เรื่อยๆยังนี่เดี๋ยวเห็นประกายไหมเดี๋ยวว่าจะใส่ตัวนี้
ครับ
ให้มันแบบมีความเงาขึ้นมา
อ๋อ กระดิ่งก็ยังนะครับ
กระดิ่งก็ยังโบก็ยัง
แต่ นี่เดี๋ยวดูน้องออยใส่
อันนี้เราต้องรอแห้งมันจะเห็นแบบเป็นประกายชัดเจนเลย
ใกล้แล้ว
อะไรวิ้งวิ้งใช่ไหม
ใส่ตัว glitter ตัวนี้
glitter ที่พี่ออยใช้นะคะคือเซตนี้พี่ขอขายของนิดนึง
อ๋อ มันจะประกายยังไงขอดู
นี่
จุดที่แห้งหน่อยครับสินค้า
ดูจากนี้ได้ไหม
นี่
ได้เลย
นะคะ
นี่เลยนะคะ
นี่คือแห้งแล้ว
ตัวนี้จะเขียนได้ทั้งผ้าดำผ้าขาวนะพี่เดียว
จับ อันนี้
จะเป็นตัว glitter วิ้งวิ้งเลย
ของตัวอย่าง เมื่อกี้นี้ที่บีบไปมันจะเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะจะวิ่งวิ่งอย่างนี้เลยปิ้งปิ้งหน่อย
ใช่ แต่ต้องรอแห้ง
ครับผม
เห็นไหมไม่แน่ใจ
มันจะเป็นกากเพชรอ่ะพูดง่าย
ตอนไม่แห้งจะมองไม่ค่อยชัด
ใช่มันจะเป็นเหมือนเนื้อกาวเรียบๆก่อนใช่ต้องรอแห้งสนิท
ๆใช่มันจะออก เนื้อกาว นะครับ นี่ Color One เขียนบนผ้า
ได้ค่ะ
เขียนบนผ้า
ภาพนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะ 80% แล้วนะอ๋อเป็นเงาใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าเป็น เป็นเงา ไม่ต้อง
เงาที่ตัวแมวเขาเหยียบย่ำบนพื้น
เยอะ ไม่หลุดไม่ลอกนะคะถูก็ไม่ติดมือนะคะ
ครับ เราจะไม่ใช้เงาที่ค่าเข้มกันไปเพราะว่าภาพนี้เป็นภาพสไตล์น่ารักน่ารัก นะครับก็ต้องใช้โทนบรรยากาศใกล้เคียงกัน
สีสดมาก
แต้มนิดเดียวเองนะ
แต้มนิดเดียวไม่ต้องถูเยอะ
ใช่ เจอแล้ว
ค่ะ
มีเงาเหมือนกับเขาเดินบนพื้นเลยเห็นไหม ไม่ลอยแล้วนะครับใช่
ไม่ลอยแล้วใช่ไหมมีพื้นให้แล้ว
ใช่มีพื้นให้แล้ว
นี่ก็จะลอยนิดนึงยกขา
เดินย่องเลยนะครับ